ปลาดุกปลาช่อน
เรียนเชิญเลยค่ะ
นิดเดียวอ่ะ
เอย นาทีทาน ไหล นำช้ำดวงจิต เจ้าพระยาเลี้ยงชีวิต ชาวเมืองสิงห์ ทรัพย์ในดิน สินในน้ำประจักษ์จริง ล้วนเป็นสิ่งเชิดชูเมืองเลืองเลือ ไกล ช่อนแม่ลา บ่งบอกความสมบูรณ์ ตะเพียนทองคำคูณเทโพสวาย ปลาเนื้ออ่อนปลาขาว อีกปลากราย นวล จันไว้ เคียงปลาบู อยู่มาเพื่อ เมีย เชิญท่านมา ทัศนา สุขารม สิงห์บุรี ชวนชื่นชม ทรัพย์สิน นี้ ให้ชื่อว่า มัจฉา เรื่องวารี อินทโมลีฝากไว้ ให้ท่าน ชม
ได้ ไปบังเขา
ยิ้มหวาน ยิ้ม ยิ้มด้วยลูกยิ้มด้วย ยิ้มสวยๆลูกเด้อ อ่ะท่านี้ยิ้ม อ่ะยิ้มยิ้ม ยิ้มสวยขยับขึ้นมาอีกลูกขยับขึ้นมาอีก อ่ะยิ้มยิ้ม อ่ะยิ้ม ไม่แอบรับอ่ะใช่ไหม รับก็เอารับก็
ครับขอเสียงปรบมือให้กับมัจฉาเริงวารีนะครับ
น่ารักมากเลยค่ะ
เริงวารีจริงๆสวยน่ารักมากเลยเห็นไหมครับนะแล้วก็เริงวารีอย่างน่ารัก งามมากนะครับถ้ามีใครจะนำไปเลี้ยงก็เชิญได้นะครับตอนนี้ขอเรียนเชิญท่านรองสุเชษฐ์ชาปูนะครับได้ขึ้นมอบรางวัลให้กับนักแสดงในช่วงนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
อยู่บนเวทีก่อนนะคะลูก